โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ในเนื้อที่ 8 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 90 ถนนบางแสนล่าง ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 จัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สติปัญญา และบุคคลออทิสติก ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งแบบประจำและไปกลับ มีพื้นที่เขตบริการครอบคลุมทั้งหมด 6 จังหวัด ในภาคตะวันออกและภาคกลาง อยู่ในเขตบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลแสนสุข มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 71 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 5 คน ข้าราชการครู 36 คน พนักงานราชการ 5 คน และบุคลากรอื่น ๆ 25 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 224 คน อัตลักษณ์ สื่อสารเด่น กิจกรรมดี มีคุณธรรม เอกลักษณ์ ส่งเสริมการพูด เคียงคู่กิจกรรม นำสู่คุณธรรม พระพุทธรูป พระพุทธปัญญาบารมี ปัจจุบันบริหารงานโดย นางวิมลคำขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งรองผู้อำนวยการ แบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ นางสาวกมลวรรณสิทธิเขตการ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายอนุชิตวันสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นางพัชชานันท์หอรุ่งเรืองชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นางสาวธัญลักษณ์นิติภากร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางวัญญาบุญขวาง หัวหน้าฝ่ายวิชาการ นายยันยงดวงมยศ หัวหน้าฝ่ายทั่วไป นางสาวนภาวรรณ กสีเลิศ หัวหน้าฝ่ายงบประมาณและแผนงาน นางนารี สกุลพุทธพงศ์ หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล โดยรางวัลเกิดแก่สถานศึกษาดังนี้ รางวัลดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท.ระดับ 3 ดาว รางวัลดีเด่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ก่อพระทรายวันไหลบางแสน การจัดการเรียนการสอนด้านวิชาการ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามความสนใจและความสามารถ โดยเชื่อมโยงเนื้อหาสาระของกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ตามศักยภาพของผู้เรียน เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมถึงการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านอาชีพ โรงเรียนมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน ตามความสนใจและความสามารถ ซึ่งโรงเรียนมีอาชีพที่หลากหลาย ได้แก่ วุ้นกะทิแฟชั่น ขนมเบเกอรี่ งานหนังทำมือ ผ้าพรมเช็ดเท้า ศิลปะงานเพ้นท์ สบู่ล้างมือ งานแกะสลัก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางวิมลคำขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีนะคะ ในนามของตัวแทนผู้บริหารคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีนะคะ พวกเรานะมีความพร้อมนะคะที่จะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะในการที่จะพัฒนาสถานศึกษา รวมถึงลูกๆของเราทุกคน ซึ่งเป็นเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะคะ ให้นักเรียนนะคะมีทักษะในการดำรงชีวิตนะคะ ทักษะวิชาการแล้วก็ทักษะอาชีพโดยมุ่งหวังนะคะ ให้เขาเป็นคนดีคนเก่ง แล้วก็มีความสุขสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ